สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื่อนี้อยู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมีหลายท่านถามเข้ามา ทั้งโทรมาถามและก็ทั้งในคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ในแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงระหว่างฉีดพ่นกับรดลงดินนี่อันใดดีก็กันอันใดได้ประโยชน์ก็กันนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่ากับมันก็มีข้อขัดแย้งอยู่ในความคิดเห็นนะครับบางท่านก็บอกว่ามั่วแล้วอาจารย์ <laughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นน่ะดีกว่าเนื่องจากว่าพืชจะได้ดูดกินทั้งใบอาจารย์เอาไปรดลงดินเนี่ยบ่ได้ประโยชน์เพราะเท่าใดดอก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เห็นเกษตรกรฉีดพ่นแม้แต่คนใจชาวทุ่งเองก็ยังฉีดพ่นในหน้าเขาอาจารย์นะครับ บางท่านก็บอกว่าลดลงดินดีกว่าเพราะว่ามันบ่แม่นปุ๋ยมันเป็นจุลินทรีย์นะครับสรุปแล้วมันขอสรุปอะไรกันแน่นะครับพี่น้องเอามื้อนี้มาคุยกันอีกรอบนึงที่จริงนำเสนอไปแล้วละนะครับพี่น้องแต่รู้สึกว่าพี่น้องไปเถียงกันมาจนตาดูนนะครับก็เลยต้องเอามาชี้แจงใหม่ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุดประสงค์ในการหมักขึ้นมาก็เพื่อหมักเพื่อเอาจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในนี่แหละนะครับพี่น้อง นะครับสิ่งมีชีวิตเล็กในนี่เอาไปยังจุลินทรีย์เอาไปเพื่อให้เขาทำงานให้เฮาอย่างเช่น เอาไปเพื่อให้เขาตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บในดินเฮ็ดให้พืชได้รับไนโตรเจนอันที่สองย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตหรืออินทรีย์วัตถุในดิน ให้ย่อยย่อยย่อยออกมาให้อินทรีย์วัตถุเหล่านั้นกลายเป็นปุ๋ยหรือปล่อยธาตุอาหารออกมาให้กับพืช อันที่สาม ใช้กำจัดก๊าซพิษ ที่อยู่ในดินนะครับพี่น้องก๊าซพิษที่เกิดจากการผุพังเกิดจากการเน่าสลายของซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยกลิ่นเหม็น ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซมีเทนแล้วนี่นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถกำจัดได้โดยไปเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอื่นที่ไม่เอ่อที่ไม่เป็นอันตรายต่อรากพืชนะครับพี่น้องนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับคุณสมบัติของเขานะครับนอกจากนั้นนะครับในตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังมีไนโตรเจนเออยังมีเอโปรตีนเป็นองค์ประกอบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแล้วเขาเอาไปใส่ในภาคการประมงก็คือเอาไปเทลงน้ำนะครับจะกลายเป็นอาหารของ สัตว์น้ำเล็กๆร่วมทั้งสร้างแหล่งอาหารในน้ำ ให้กับสัตว์น้ำได้นะครับเป็นอาหารของลูกกุ้งลูกปลาลูกหอยนะครับเนื่องจากเขามีโปรตีนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถทำงานได้ในทั้งที่มีแสงและก็ไม่มีแสงนะครับจึงสามารถนำไปเป็นการกำจัด ของเสียกำจัดน้ำเสียในท่อระบายน้ำต่างๆได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าบ่มีแสงเขาก็ใส่คาร์บอนไดออกไซด์ในการทำงาน มีแสงเขาก็ใส่แสงแดดในการทำงานในการเปลี่ยนเป็นพลังงานของเขานะครับนี่คือคุณสมบัติเด่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง ส่วนพี่น้องบอกว่าเอาไปฉีดพ่นทั้งใบเนี่ยจะได้ประโยชน์บ่จริงๆได้ประโยชน์อยู่ครับแต่ว่าได้น้อยมากนะครับบ่คุ้มเอาไว้ง่ายคือหลักจุดประสงค์หลักในการใส่จุลินทรีย์ถ้าเป็นจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับนี่ เขาเน้นให้เขาทำงานในดินหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้เขาไปย่อยสลายต่างๆอยู่ในดินนั่นแหละ เพื่อเปลี่ยนแร่ธาตุต่างๆอยู่ในดินให้กลายเป็นอาหารของพืช นะครับการเอาไปฉีดพ่นทั้งใบนะครับปกติก็หูจะแล้วว่าการฉีดพ่นทางใบบ่ว่าจะเป็น อีหยังก็แล้วแต่ละถ้าฉีดเข้าไปบ่ว่าจะเป็นยาเป็นปุ๋ยนะครับถ้าบ่มีตัวนำผ้านั่นพืชจะเอานำเอาไปใช้ได้น้อยมาก ตัวน้ำผ้าในที่นี้หมายถึง ตัวที่เฮ็ดให้น้ำแตกตัวได้ดีซึมเข้าใบพืชได้เร็วหรือเอิ่นกันว่า สาร surfactant หรือสารจับใบนั่นแหละพี่น้องอ่ะนะครับพี่น้องนะครับ ไอ้ในเจ้าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะว่าไปแล้วก็เคยวัดในพี่ให้น้องเบิ่งนะครับแร่ธาตุมีบ่หลายนะครับแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์มีเพียงนิดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งก็บ่หลายเพราะสิเป็นประโยชน์ให้กับพืชนะครับฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราเอาเอาไปลดลงดินแล้วประโยชน์ของเขาจะมากหลายกว่าการฉีดพ่นทั้งใบฉะนั้นจึงขอสรุปว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นลงดินรอบๆทรงพุ่มหรือรอบๆโคนต้นหรือลดลงดินจะได้ประโยชน์กว่าฉีดพ่นทางใบเนาะพี่น้องเนาะนะครับเข้าใจนะครับสำหรับอัตราส่วนการใส่นั่นพี่น้องตวงบ่เป็นอ่าซ้อนโต๊ะมิลลิลิตรซีซีเซอร์เซอร์แม่ใหญ่อาจจะเข้าใจยาก ก็หมายถึงว่าพี่น้องตักน้ำมาคู่นึงหรือตักน้ำมาเท่าได้ก็ได้ละเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปสังเกตว่าน้ำเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนนั่นคือนำไปใส่ได้แล้วอย่าให้มันเป็นสีชมพูเข้มหรือแดงเข้มหรืออย่าให้มันจางจนเกินไปสังเกตว่าน้ำนั่นเป็นสีชมพูอ่อนๆก็ใส่ได้เลยนะครับพี่น้องนั่นคือปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่างเช่นถ้าตวงเป็นน้ำกับประมาณ น้ำสิบลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งแก้วของสิพี่น้องครับจะได้เป็นน้ำสีชมพูอ่อนนั่นปริมาณนั่นประมาณนั้นนะครับพี่น้องพี่น้องบ่มีแนวตวงก็เทลงเบิ่งอ่ะอ่ะมันสีชมพูอ่อนๆตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับพี่น้องลดลงรอบๆโคนต้นนะครับลดลงดิน นอกจากลดลงดินที่มีต้นพืชปลูกแล้วนะครับยังสามารถใส่ลดกองปุ๋ยหมักได้นะครับพี่น้องเฮาหมักปุ๋ยนี่เฮาหาจุลินทรีย์ตัวอื่นบ่ได้หรือมีจุลินทรีย์ตัวอื่นอยู่แต่ว่าอยากเสริมด้วยสังเคราะห์แสงก็ได้คือกันนะครับหรือพี่น้องมีปุ๋ยหมักที่เป็นอยู่แล้วปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เป็นพร้อมใส่อยู่แล้วก็ มันรู้สึกว่าอยากแห้งไปเว้ยสักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลงไปโดยบ่ต้องผสมน้ำไปพี่น้องลดเพียวๆลงไปนี่ละนะครับใส่บัวหรือใส่หยังก็ได้ฉีดลงไปในกล่องปุ๋ยหมักเฮาคุกคุกคุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็สามารถนำไปหว่านไปใส่ต้นพืชได้คือกันนะครับก็สามารถก็มีค่าเท่าๆกับที่เฮาเอาสังเคราะห์แสงไปฉีดลดลงพื้นฉีดลดลงไอ้รอบๆทรงพุ่มลดลงรอบๆทรงพุ่มนะครับเอาอาจจะเว้าไว้เลยพี่น้องนะนะครับเฝ้า <laughs> นะครับจะได้นะครับ <laughs> เว้าซาไปคือคนเมาละ การใส่จุลินทรีย์ <laughs> ไม่ใช่ว่าข้างงานเอ้านะครับก็เว้าตามที่เคยเว้าให้พี่ให้น้องฟังประกันจำนะครับเอาสำหรับท่านที่มีความ สงสัยอยู่ว่าระหว่างลดลงดินกับฉีดพ่นทั้งใบอันใดได้ประโยชน์ก็กันก็แน่นอนนะครับฉีดโอ้ยลดลงดินหรือฉีดลงดินจะได้ประโยชน์มากกว่าฉีดพ่นทั้งใบแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะใจชาทุ่งล่องมาแล้วนะครับล่องมาแล้วได้ผลมาแล้วนะครับจึงมาบอกต่อนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าลดลงดินดีที่สุดนะครับพี่น้องแต่ก็มีหลายท่านบอกว่ามันมีบ่หลายก็เลยฉีดเอาจะอันนั้นก็อยู่ในอ่า ดุลพินิจของพี่ของน้องว่าจะเฮ็ดจังใดนะครับพี่น้องถ้ามักไว้หลายๆคือจังเป็นร้อยๆสองร้อยขวดนะครับลดลงดินหรือเทไปตามน้ำในหน้าเขานี่คือขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเขาของขวัญใจชาวทุ่งก็สวดเจ้งเพียงอยู่นะครับก็ นอกจากปุ๋ยส่วนหนึ่งแหละก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีส่วนเฮ็ดให้ต้นเขางอกงามดีโดยเฉพาะประเทศต้นตำรับที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ใส่กับหน้าเขาเขาก็บอกว่า เพิ่มผลผลิตข้าวได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องเคยได้ร้อยสอบกันได้กลายเป็นร้อยสามสิบสอบมันสินะนะครับทำให้พืชเจริญเติบโต สองถึงสาม เท่านะครับจริงๆก็บ่หวังปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอให้มันเจริญเติบโตสมบูรณ์ ตามตรงตามพันธุ์มันก็พอละบ่ เม็ดเขาเม็ดธรรมดาแต่ว่าใส่จุลินทรีย์เขาสั่งเขาแสงเม็ดทบมือเนี่ยก็คงสิบ่กล้ากินคือกัน <laughs> มันใหญ่เพิ่นนะครับก็ขอให้ใส่ไปแล้วก็ขอให้เจริญเติบโตเต็มที่นะครับได้ผลผลิตเต็มที่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่คือคุณสมบัติของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอาศึกษามาละเอียดที่ถ้วนแล้วก็ได้ยังซี่แหละพี่น้องนะครับข้อมูลบ่เกินนี้นะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสำหรับท่านที่บอกว่ามั่วนะครับอ่าอ่าเขาจะชะทุงศึกษามาใหม่แล้วเด้อนะครับอ่าระหว่างท่านครับเขาจะชะทุงจักไผละสิมั่วบาดนี้ <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่คลิปนี้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเก่ามาเว้าอีกทีนึงนะครับของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามาลืมสำหรับ มือใหม่ที่เขามาชมนะครับพี่น้องท่านที่ยังบ่ท่านใส่หรือคิดว่าจะใส่หรือเพิ่งจะใส่นะครับยังบ่เข้าใจคุณสมบัติที่แท้จริงของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตลอดถึงการใส่วิธีใส่ว่าใส่จะได้ได้ประโยชน์กับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะนะครับสำหรับท่านที่เข้าใจดีอยู่แล้วใส่ประจำอยู่แล้วก็ดีใจน้ำนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> เพราะว่านอกจากมันผลิตง่ายราคาถูกแล้ว ไผก็เฮ็ดได้นะไม่ใช่ว่าจะมาเว้า เบิดไข่หลายแผงยังไม่เป็นอยู่ <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องท่านนี้แหละสวัสดีครับ